เฮ็ดก็ได้หน่อไม้ก็ได้มื้อนี้ เพีย อู้เป็นไงออนซ้อนนำบ่ครับ อู้แน่นๆเลยพี่น้อง แม่ฝนตกแห้งเมื่อคืน ตกบักอย่างแห้งเลย พี่น้อง เบิ่ง สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็พามาหาเห็ดตับเต่าคือเก่าครับมื้อนี้มาตา ตะตีสี่ครับ คิดว่าเจ้าของมาเช้าแล้วเดะครับแต่ว่าก็มีคนมาเก็บก่อนคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวไปหา เบิ่งเห็ดตับเต่าก่อนทุกคนหาเที่ยวหมานเนาะครับ ดอกหมานเนาะครับ เคยเห็นบ่พี่น้อง ฝนตกแห้งหลายจน ดอกเห็ดล่ม นี่ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่แล้วครับดอกนี้ ป๊าด เออมีแววจะมาแล้วเฮา มีแววจะมาแล้วครับ จะมันมืดครับพี่น้อง จะมันมืดครับ อ้อยหมานเห็ดครับ พอเห็ดสองดอก โอ้ยมองนี่ได้สอง อืม เก็บยากจังหน่อยไม่ได้ขี้ตม หาหน่อใหม่ไปนำครับ ไปตื่มกันเนาะพี่น้อง นี่ น้องงามเลย เอ้า อหย่างมาบังล่ะ ขาดไป ได้แล้วครับ ผุ่น ปาด อีกหน่อหนึ่งอยู่ข้างในพุ่น โอ้เอาจังได๋พี่น้อง ข้างในแท้ แม่ คือในแท้ โอ้แต่ว่าหน่อบักใหญ่เลย ปาด คุ้มแล้วครับ เดี๋ยวน้ำไม้ซองนอครับ งามบ่พี่น้อง ฝนตกแห้งเมื่อคืน ตกบักอย่างแห้งเลย ที่สิเห็นแต่ละดอกครับ โอ้ย เก็บเบิดเก็บเสียงอีหลีพี่น้อง แต่พอแต่ละดอกก็งามอยู่ ฝนตกเมื่อคืนเป็นอุปสรรคจักหน่อย แต่ว่านั่นมันถือฝนเป็นดอก เป็นดอกออกเทาๆจักหน่อยนะพี่น้อง เหลี่ยมๆ เห็นบ่ อืม มาเบิ่งหน่อนี่ครับพี่น้อง ป๊าด หน่อบักใหญ่ เนี่ย หน่อบักใหญ่เลย ป๊าด พู้นน่ะ ฟังเสียงก็ฟินแล้วพี่น้อง เสียงหักหน่อไม้ เอาถุงถุงไว้ให้เลากัน พอนอนั่งดินครับ งามๆเลยพี่น้อง เบิ่ง หน่ออย่างใหญ่ พู้นน่ะ พู้นน่ะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเด้อพี่น้อง สั่นแหน่จักหน่อย มัน อั่น มันลำบากครับ มันจื้น เฮ็ดหยังก็ลำบากมื้อนี้ อื้อ อ่อนๆเลยครับ เนี่ย ป๊าด พี่น้อง อ่อนๆเลยครับ งามคัก รอดตาคนมาได้จั่งใดพี่น้องเอ้ย ดอกนี้ ดอกงามอยู่ครับ เหลือตาเขาเจ้า เขาเจ้าบ่เห็น อู้ แน่นๆเลยพี่น้อง แหม ถืกฝนกำลังงะ เกิดบักหลายเลยครับ อืม มาถูกมื้อคนบ่เอาพอดี มีแต่หน่องามๆมีแต่หน่องามๆเลยครับ อีกหม้องหนึ่ง ฟินบ่พี่น้อง เสียงหักหน่อไม้ไหม เอาผมเริ่มเห็นหน่อนี้มา โอ้ ขนาดใกล้ๆตาเด้นี่ ยังบ่เห็นเสย หือ อยู่เลิกแท้ อืม ยังอ่อนๆเลย ปาดพี่น้อง เบิ่ง งามๆเลยครับ นี่คืออีกหน่อหนึ่ง ปาด โอ้ทุลักทุเลค่ะครับ เมื่อหลังสิฝนตกจั่งซี้ฝนสิบ่มาดอกพี่น้อง เมื่อย เมื่อยแล้วก็ฝุ่นมีแต่ แต่ขี้ตมมีแต่ขี้โคลนครับ เก็บเห็ดก็ยาก เห็นแหน่บ่เห็นแหน่ อั่น ถ่ายก็ยาก บางดอกก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องมันรกกับ มันมื่นบ่อำนวยเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดเฮาก็พอได้อยู่ ได้หลายเติบอยู่ครับ เห็ดก็ได้ เห็ดก็มีแต่ดอกงามๆ เห็นหน่อไม้ก็สับหน่อไม้ไปนำ นี่ ซุ่มนั่นก็ อยู่ในนี้ครับ หน่อไม้เฮา หน่อไม้กับเห็ด เห็ดบ่แม่นหักเบิดแล้วบ่ ใช่ล่ะ โอ้ บ่แม่นหักเบิดแล้วบ่พี่น้อง นี่เห็ดนี่ก็ หน่อไม้ นี่ พวกหน่อไม้เนาะ นี่หน่อไม้เฮา เป็นหมู่เป็นหมู่เลย นี่ก็เห็ดครับ เห็ดก็ได้ เห็ดก็ได้ หน่อไม้ก็ได้มื้อนี้ โอ้หมานคักหมานคักพี่น้อง เห็ดก็ได้หน่อไม้ก็ได้มื้อนี้ เพีย โอ้เป็นไงออนซอนนำบ่ครับ เดี๋ยวสิไปแกงใส่กันล่ะครับ เหลือเนี่ยก็สิเสริมกินกับตำบักหุ่งเนาะ เอาเป็นว่าจั่งพ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมพามาหาเห็ดหรือว่าหาหน่อไม้หรือว่าหา วัตถุดิบอย่างอื่นในชุมชนเนาะพี่น้องก็จะเป็นหาปลาหาหน่อไม้หาเห็ด หรือว่าไต่แมงไต่กบแต่ว่า มื้อคืนว่าสิมาไต่กบพี่น้องฝนตกแฮงแต่ว่าฟ้าเหลี่ยมแฮงอู้บ่ไหวบ่ไหวย้านครับ เอาเป็นว่าพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องนี่ไปละครับ สวัสดีครับ